คนไม่สนใจธรรม ธรรมก็ไม่เข้าถึงใจคน จึงกลายเป็นคนก็สักว่าคน ธรรมก็สักว่าธรรม ไม่อาจยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ แม้คนจะมีจำนวนมาก และแสดงธรรมให้ฟังทางพระไตรปิฎก จึงเป็นเหมือนเทน้ำใส่หลังหมา มันสลัดออกเกลี้ยงไม่มีเหลือ ธรรมจึงไม่มีความหมายในใจของคน เหมือนน้ำไม่มีความหมายบนหลังหมาฉันนั้น โอวาทธรรมหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต คนเราอย่าน้อยใจในวาสนาของตน การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ย่อมมีบุญวาสนามาก ยิ่งได้มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว นับว่าสั่งสมบุญมาไม่น้อย จึงควรรีบตักตวง เอาบุญกุศลในอัตภาพนี้เสีย อย่าได้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งสัตว์ทั้งหลายไม่มีโอกาสอย่างนี้เลย อมตะธรรมพระอรหันต์แด่ความตาย เราหลายๆคนมักเชื่อว่า ยังเหลือเวลาอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกนาน ไว้ตอนอายุมากๆ จะทำบุญอย่างจริงจัง ตอนนี้สนุกกับทางโลกให้เต็มที่ก่อน จริงๆแล้วความตาย เดินทางมาพร้อมกับเราเสมอ เพียงชั่วขณะจิต จะพรากลมหายใจเฮือกสุดท้าย พาเราเดินจากโลกนี้ไป มันจะพาเราไป โลกหลังความตาย มีทั้งแดนอบายภูมิ แดนมนุษย์ แดนสวรรค์ แดนพรหม และแดนนิพพาน อยู่ที่เราแล้วล่ะ ที่จะกำหนดที่หมายนั้น ช่วยตอบคำถามนี้ดูว่า ถ้าความตายเดินเข้ามาเคาะประตูอยู่หน้าบ้าน บอกเราว่าคุณเหลือเวลาเพียง3 วัน ถ้ามหาภัยพิบัติจู่โจมฉับพลัน จนโลกสั่นสะเทือน เราจะทำอะไร และมีอะไรเป็นที่พึ่งขณะนั้น ถ้าดวงวิญญาณมากมาย ไม่รู้ว่าตนเองตาย ลอยเพ่นพร่านรอบกาย เราป้องกันอย่างไร วันสุดท้ายของเรา เราต้องการ ที่จะอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดคนในครอบครัว ในบ้านหรืออยู่ในโรงพยาบาล ถ้าเรากลับบ้านแล้วไม่เจอพ่อแม่ สามีภรรยาลูกอีกต่อไป เราทำดีพอหรือยัง วันสุดท้ายของเรา อยากกล่าวคำขอโทษ อยากกล่าวคำขอบคุณ อยากบอกรักกับใครบ้าง สิ่งยึดเหนี่ยว ก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นไปตลอดกาลคืออะไร เรายังติดค้างห่วงอะไรบ้าง ห่วงลูกหลานสามีภรรยา ภาระอะไรที่ยังไม่สะสาง เราจะจากโลกใบนี้ไป อย่างสงบ และปล่อยวางได้ไหม ตอนนี้ เราสะสมโลกีสมบัติ และอริยสมบัติ เสบียงบุญเสบียงบาป อันไหน มากกว่ากัน ดังนั้นเราต้องเป็นผู้ไม่ประมาท เร่งสะสมสมบัติที่แท้จริงก็คือบุญ สะสมปัญญา เพื่อละความไม่รู้ และความติดข้องในกายในใจของเราให้มากที่สุด โดยการอบรมเจริญกุศล เจริญปัญญา จนเข้าสู่พระอริยบุคคล จึงจะเป็นหลักประกันมั่นคง ที่จะเดินทางเข้าสู่แดนบรมสุข จงนำทำเสียเดี๋ยวนี้ อย่ารอทำตอนลมหายใจสุดท้าย ในทางธรรมแล้ว ถ้าเราระลึกถึงความตาย เรียก มรณสติ จะทำให้เราไม่ประมาท ทำให้เข้าใจความทุกข์ เพื่อความปล่อยวางการยึดมั่น เพื่อจากโลกนี้ไปอย่างสวยงาม ไม่ทรมานหวาดกลัว เพราะมั่นใจในบุญที่ทำปัญญาที่มี เราจะตายอย่างมีสติ และรู้เท่าทันความตาย พระอรหันต์สายหลวงปู่มั่นสอนธรรม จงฟังเถิดจะเกิดปัญญา ใจเบิกบาน มีความสุข ดับทุกข์ได้จริง วันนี้มีนิทานจะเล่าให้ฟัง มีลูกสะใภ้คนหนึ่งพูดว่า ทำจืดแม่ก็ว่าไม่มีรสชาติ ตอนนี้ทำเค็มนิดเดียว แม่ก็ว่ากินไม่ได้ แล้วจะเอายังไง และเมื่อแม่เห็นลูกชายกลับมาไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่กลืนข้าวเข้าปาก ลูกสะใภ้มองตามด้วยความโกรธ เมื่อลูกชายมองชิมอาหารที่แม่กำลังกิน ก็พูดกับภรรยาว่า ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าโรคของแม่กินเค็มมากไม่ได้ เอาละ ในเมื่อเป็นแม่ของคุณ วันหลังคุณก็ทำเองก็แล้วกัน ลูกสะใภ้กล่าวด้วยความโมโห แล้วก็สะบัดหน้าเดินเข้าห้องไป ลูกชายเรียกตามด้วยความจนใจ จากนั้นก็หันมาพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวผมต้มบะหมี่ให้แม่กินนะครับ ลูกมีอะไรจะพูดกับแม่ไหม ถ้ามีก็บอกแม่มาเถอะ อย่าเก็บไว้เลย แม่เห็นอาการกังวลของลูกชาย แม่ครับ เดือนหน้า ผมได้เลื่อนตำแหน่ง เกรงว่าจะต้องมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เมียผมเองก็อยากออกไปทำงาน คือว่า แม่รู้ทันทีว่าลูกชายจะพูดอะไรต่อ อย่าส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรานะลูกนะ แม่พูดออกมาอย่างอ้อนวอน ลูกชายคนหนึ่งคิดไปนาน แต่ก็พยายามหาทางออกที่ดีกว่านี้ แม่ครับ อยู่บ้านพักคนชราก็ดีนะ แม่จะได้ไม่เหงา ที่นั่นมีคนดูแล ดีกว่าอยู่ที่บ้านนะครับ หากเมียผมไปทำงาน เธอจะไม่มีเวลาดูแลแม่เลยนะครับ หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จ ก็ออกมาทานบะหมี่ จากนั้นก็เข้าไปที่ห้องหนังสือ เขายืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่าง ในใจเกิดความสลับสับสนขัดแย้ง ไม่รู้จะตัดสินอย่างไรดี แม่ของเขาเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว กล้ำกลืนทนทุกข์เลี้ยงเขามาจนเติบใหญ่ อีกทั้งส่งเสียให้เรียนอย่างต่างประเทศ แต่แม่ไม่ได้อ้างสิ่งที่ทำไปเป็นเบี้ยต่อรอง ให้เขาต้องเลี้ยงดู กลับกัน ภรรยาผู้มาทีหลัง กลับเรียกร้องให้เขาต้องรับผิดชอบ นี่ เขาต้องส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราจริงๆหรือ คนที่จะอยู่กับแกในช่วงบั้นปลายชีวิต คือเมียนะเว้ย ไม่ใช่แม่ เพื่อนๆมักจะเตือนเขาอย่างนี้ แม่ของเธอแก่แล้วนะ หากโชคดีก็อยู่กับแกได้อีกหลายปี ทำไมไม่อาศัยเวลาที่เหลือของแม่ แล้วก็กตัญญูปรนนิบัติท่านล่ะ อย่ารอให้แกอยาก กตัญญูแต่แม่ไม่อยู่แล้ว แล้วแกจะเสียใจ ญาติญาติ มักจะเตือนเขาว่าอย่างนี้ เขาไม่กล้าคิดอะไรต่อ กลัวว่าตนเองจะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจ เย็นแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เรานั่งเงียบๆคนเดียว ด้วยจิตใจที่หดหู่ณบ้านพักคนชราที่แสนจะหรูหรานอกชานเมือง เขาใช้เงินจำนวนมาก เพื่อทดแทนความรู้สึกผิดต่อแม่ของเขา อย่างน้อยที่นี่ก็สะดวกสบาย เมื่อเขาพยุงแม่เข้าสู่ตัวอาคาร ทีวีจอยักษ์กำลังฉายภาพยนตร์ตลกอยู่ แต่ไม่มีเสียงหัวเราะจากผู้ชมแม้แต่คนเดียว คนชราจำนวนหนึ่ง ที่สวมใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน นั่งอยู่บนโซฟานั่งมองประตูข้าง ด้วยสายตาอันเหม่อลอย หญิงชราคนหนึ่ง กำลังก้มตัวลงไปเก็บขนม ที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นมาใส่ปาก เขารู้ว่าแม่ชอบห้องที่สว่างโล่ง จึงเลือกห้องที่แสงพระอาทิตย์สามารถสาดส่องเข้ามาได้ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ใบไม้กำลังร่วงลงสู่พื้นหญ้าเป็นจำนวนมาก นางพยาบาลหลายคน กำลังเข็นรถเข็นที่มีคนชรา นั่งอยู่ออกไปชมพระอาทิตย์ตกดิน รอบตัวเงียบสงัด ทำให้เขาสะท้านวาบในจิตใจ แม้แสงพระอาทิตย์ยามลับขอบฟ้า จะงดงามสักเพียงใด นั่นก็หมายความว่าความมืด ยามค่ำคืนกำลังจะย่างกราย เข้ามาแทนที่ เขาถอนหายใจเบาๆ แม่ครับ ผมต้องไปแล้วนะ ผู้เป็นแม่ทำได้เพียงแค่พยักหน้า ตอนที่เขาเดินจากมา แม่ยังคงโบกมือลาด้วยสีหน้าอันเศร้าสร้อย อาปากพูดโดยไม่มีเสียงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาหันมามอง จึงเห็นผมสี ดอกเหลาของแม่ เขานึกในใจ แม่แก่แล้วจริงๆ อยู่ๆภาพในครั้งอดีตก็ผุดขึ้นในห้วงแห่งความคิด ปีนั้นเขาอายุได้เพียงแค่6 ขวบ แม่มีธุระต้องไปต่างจังหวัด จึงต้องพาเขาไปฝากไว้ที่บ้านคุณลุง ตอนที่แม่จะออกจากบ้านไปเขารู้สึกกลัวมาก เขาเอาแต่กอดขาแม่ไม่ยอมให้แม่ไป แม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปนะ แม่จ๋าอย่าทิ้งหนูนะ สุดท้าย แม่ก็ไม่กล้าทิ้งเขาไปต่างจังหวัด เขารีบก้าวเท้าเดินออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อเปิดประตูแล้วก็ไม่กล้าหันไปมองแม่อีก เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเห็นภรรยาและแม่ยาย กำลังเก็บข้าวเอาของของแม่ โยนออกมานอกห้อง ถ้วยรางวัลรูปคนยืนสูงประมาณ3 ฟุต ที่เขาชนะเลิศประกวดเรียงความ แม่ของฉัน พจนานุกรมอังกฤษจีน ที่แม่ซื้อให้เขาในวันเกิด ซื้อเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาได้รับจากแม่ ยังมียาหม่องน้ำที่แม่ต้องทาขาก่อนนอนทุกวันทุกวัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกคุณโยนของของแม่ผมออกมาทำไม เขาถามออกไปด้วยความโมโหสุดขีด ขยะทั้งนั้นล่ะค่ะถ้าไม่ทิ้ง แล้วฉันจะเอาของของฉันวางไว้ตรงไหน แม่ยายพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ใช่แล้ว คุณรีบเอาเตียงเน่าๆของแม่คุณไปทิ้งได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้ฉันจะซื้อเตียงใหม่ให้แม่ฉัน รูปเก่าๆสมัยเขายังเด็กกองอยู่กับพื้น มันเป็นรูปที่แม่พาเขาไปเที่ยวสวนสัตว์และสวนสนุก นั่นมันเป็นสมบัติของแม่ผม ใครก็เอาไปทิ้งไม่ได้ มันจะมากเกินไปแล้วนะ มาทำเสียงดังกับแม่ฉันได้ยังไง ขอโทษแม่ฉันเดี๋ยวนี้ ผมเลือกคุณก็ต้องรักแม่คุณด้วย แต่คุณแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านผม ทำไมคุณรักแม่ผมไม่ได้ล่ะ ท้องฟ้าอันมืดมิดหลังฝนตก หนาวสะท้านเข้าไปถึงหัวใจ ท้องถนนที่ว่างเปล่าไร้รถรา BMW คันหนึ่ง พุ่งไปข้างหน้าราวกับอยู่ในสนามแข่ง พร้อมกับเสียงสะอื้นของชายคนหนึ่ง ซึ่งมุ่งไปทางบ้านพักคนชรานอกเมือง จอดรถเสร็จ เขาก็รีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องพักของแม่ เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขายืนมองแม่ด้วยความรู้สึก ที่ไม่น่าให้อภัยตัวเอง แม่ของเขาก้มหน้า ใช้มือนวดที่ขาของตัวเอง เมื่อแม่ของเขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่ประตู ก็เห็นลูกชายของตัวเองยืนอยู่ และในมือถือยาหม่องน้ำอยู่ และก็พูดออกมาด้วยเสียงอ่อนโยนว่า แม่ครับ แม่ลืมเอามาด้วย ดีนะ ที่ลูกเอามาให้ เขาเดินไปหาแม่และคุกเข่าลงไป ดึกแล้วลูก แม่ทาเองได้ พรุ่งนี้ลูกต้องไปทำงานแต่เช้ากลับไปเถอะ และเขาก็นิ่งไปสักครู่หนึ่ง สุดท้าย ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ แม่ครับ ผมขอโทษ แม่ยกโทษให้ผมนะ กลับบ้านเราเถอะ ลูกรัก ตอนที่เต้ายังเด็ก แม่ใช้เวลาทั้งหมดค่อยๆสอนให้เจ้า ใช้ช้อน ใช้ตะเกียบคีบอาหาร สอนเจ้าใส่รองเท้า สอนเข้ากรัดกระดุม สอนเจ้าให้ใส่เสื้อผ้าอาบน้ำให้ เช็ดอุจจาระปัสสาวะให้เจ้า สิ่งเหล่านี้แม่ไม่เคยลืม หากวันหนึ่งแม่จำไม่ได้ หรือเริ่มพูดช้าลง ขอเวลาให้แม่สักหน่อย รอแม่ได้ไหม ให้แม่ได้คิดบางครั้ง สิ่งที่แม่อยากจะพูดกับเจ้า แม่อาจจะพูดกับเจ้าไม่ได้อีกแล้วนะ ลูกรัก ลูกจำได้ไหม แม่ต้องสอนเจ้ากี่ร้อยครั้ง ให้เจ้าพูดคำว่าแม่ได้ แม่ดีใจมากแค่ไหนที่เจ้าเริ่มพูดเป็นประโยคได้นะ แม่ต้องตอบคำถามของเจ้ากี่ร้อยครั้ง กว่าเจ้าจะเข้าใจในสิ่งที่เจ้าสงสัย ดังนั้นหากวันหนึ่ง แม่ถามเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกกับเรื่องเดิมๆ ขอให้เจ้าอย่ารำคาญจะได้ไหม ตอนนี้แม่อาจกัดกระดุมเสื้อไม่ได้ ยามกินข้าวอาจหกเลอะเทอะเสื้อผ้า เจ้าอย่าเอ็ดแม่ได้ไหม ขอให้เจ้าอดทนและอ่อนโยนกับแม่ ขอเพียงเจ้าอยู่ข้างๆแม่ แม่ก็รู้สึกอุ่นใจ ลูกรัก วันนี้ขาของแม่เริ่มอ่อนแรง ยืนได้ไม่ค่อยนานแล้วนะ เดินเหินลำบาก ขอให้ลูกจับมือและพยุงแม่ไว้ได้ไหม เดินเป็นเพื่อนแม่จนวันนี้ที่แม่สิ้นใจ เหมือนวันที่เจ้าคลอดมา แม่ก็พยุงเจ้า เดินอย่างนี้เหมือนเดิม ฟังจบ ก็อย่าลืมไปกราบแม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ